ถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนนี่ ถ้าจะให้แนะนำดีกว่า อันนี้คือตัวล่าสุดที่เพิ่งออก ก็คือ Chicago High Lost and Found
Rod and Foul
อ่า ซึ่งตัวเนี้ยดีไซน์มันจะทำมาให้เหมือนรองเท้าเก่าๆหนังมันจะดูแตกๆ
อืม ใช่ไหมพี่เออจริงเว้ย
แต่ว่าจริงๆมันเป็นรองเท้าใหม่นะ
ครับ
มันเป็นของใหม่ เออ
ยังไม่ได้ร้อยเชือกกันนะ
ใช่ ซึ่งดีไซน์มันจะทำให้ดูเหมือนปีแปดห้าทำให้ดูเก่า
<laughs> ครับผม
อ่า ซึ่งตัวเนี้ยราคา resale รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ หมื่นสองหมื่นสาม
อืม
เออยังไม่ได้สูงมาก แต่ว่าถ้าเกิดสมมติดูคลิปแล้วถามผมว่า เออพี่อยากมีจอแดนคู่หนึ่ง อ่ะ มีงบหมื่นห้า ซื้ออะไรดี
อืมฮึ
เอาแบบว่าใส่แล้วดูสวย
ครับ
แล้วก็ ถ้าอนาคตมีกำไรได้ก็ดี อ่ะผมผมเชียร์ตัวนี้เลย
แนะนำตัวนี้เลย
เพราะว่าวันนี้สมมติซื้อไปหมื่นสองหมื่นสาม ใส่ไปเลยนะ
ครับ
เออแต่ไม่ได้ใส่ถึงขนาดแบบขาดนะ ใส่แค่เอาเก่าตามการใช้งานอะไรเงี้ย สามปีหรือสองปี หรือปีเดียวก็ได้ ผมว่าก็ขายเป็นมือสองคืนก็ได้ราคาเดิมที่ซื้อไป
อืมฮึครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าเก็บไว้เป็นของใหม่เลยก็แน่นอนกำไรอยู่ละ
อ่าครับ
เออสำหรับตัวนี้ก็จริง ๆ ก็ ก็แนะนำเออแล้วก็มีล่าสุดอ่ะเผื่อคำถามว่าล่าสุดที่ซื้อซื้อตัวไหน
โอ้โห
ตัวนี้จะเป็น
สีสันสวยมาก
เป็นสไปเดอร์แมน
อ๋อ
ที่เพิ่งออก
การ์ตูนใช่ไหมพี่อ่า
ใช่ใช่ใช่เป็นสไปเดอร์เป็นตัวสไปเดอร์แมน
เออสวยสวยสวย
ซึ่งตัวเนี้ย
มันจะแบบมองถ้าเกิดมองด้วยตาตรงนี้มันจะเห็นแบบวิงวิงนะ
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นวิงวิง
เออในกล้องเห็นในกล้องเห็น
พอดีได้จากรุ่นน้อง รุ่นน้องก็เป็น reseller แหละเออเขาก็แบบทักมาถามพี่เอาเปล่า
อืม
พอดีผมจับฉลากได้มา
ว้าว
ก็แบบบอกเออ เอามาแล้วกัน เออเพราะว่ายังไงก็ต้องซื้อแหละเพราะว่าตัวตัวแรกอะ
อ่าโดนมาเท่าไหร่พี่
ตัวแรกของ Spider-Man จะเป็นตัวนี้
อือฮึ
เออจะเป็นตัวนี้ โดนมาเท่าไหร่วะต้องดูราคาป้ายเท่าไหร่
<laughs> ป้ายังติดอยู่เลยนะ
อ่ะ
พลิกครับ
ตัวนี้ราคาป้ายเจ็ดพันสอง
โอ้โห อ่าแต่โดน resale มา
เจ็ดพันเจ็ด
เจ็ด ก็
ถูกปะ
ก็โอเคนะพี่
ห้าร้อย ก็รุ่นน้องโทรมาแบบพี่เอาเปล่าเพราะว่าผมว่าพี่จะต้องซื้อ
โอ้ เออน่าโอ้โหอย่างนี้ราคาโอเค
ก็บอกว่า ยู เอส สิบมีปะล่ะ
นะ
มีสิไม่เสียแล้วรออะไรอ่ะ
<laughs> ว่ายังไม่ได้ใส่เลยนะเนี่ยยังยังไม่มีคราบเลอะเลยนะเนี่ย
ไปเดินเล่น ยังไม่ได้ใส่ ก็ยังไม่ได้คุยราคาอะไรกัน มาถึงก็แบบเออเท่าไหร่โอนให้
อืม
เอา
ราคาดีราคาดี
บวกห้าร้อยพอพี่ บอกโอ้เออโอเคก็เกรงใจนะแต่ก็ได้
<laughs>
<laughs> ห้าร้อยก็ได้
เออ
<laughs> แต่ว่าตัวเนี้ยเมื่อวันเนี้ย เพิ่งมีรุ่นพี่โทรมาถาม
นะ
ว่ามีไหมเบอร์เก้า อ่ะ บอกผมไม่มี คือผมก็มี ยู เอส สิบ แค่คู่เดียวแหละเออปกติแต่ละปีแต่ละคู่ผมก็มี ยู เอส สิบ แค่คู่เดียวอยู่แล้วผมไม่ได้ซื้อสต็อกมาขาย
ครับ
เออบอกเออพอดีแบบ เนี่ย เออเขาไปงานรองเท้า มีจัดอยู่จำไม่ได้ที่ไหนเขาบอกว่าตัวเนี้ยราคาขึ้นไป แตะหนึ่งหมื่นละ
จาก
ซึ่ง
โอ้โห
ซึ่งไม่กี่วันเองนะ
อ่า
จากที่มันออกเนี่ยประมาณ สิบวัน เออแตะขึ้นไปหนึ่งหมื่นละช่วงสามวันแรกอะ ขายเกลื่อนเลย ราคา แปดพันห้าร้อย ไม่มีคนซื้อ
โอ้โห
เออในช่วงสามวันแรกนะก็คือเจ็ดวันที่แล้ว
เนี่ยดูสิ ครับผม
เออขายเกลื่อนเลย คือไม่มีคนซื้อด้วยความที่มันอาจจะ เข้าไทยต้องบอกว่ารองเท้าที่เข้าไทยอ่ะส่วนใหญ่ราคาจะพัง
อืม
พอใช้ดวงไง
ครับ
อ่ะพอใช้ดวงเราก็ไม่รู้ทุกคนก็มีดวงของใครของมันทุกคนก็มีความต้องการกำไรไม่เท่ากัน
อืม
อ่าบางคนได้สามร้อยบางคนได้ห้าร้อยก็เอาแล้ว
อันนั้นแบบเขาเรียกผ่านมือ
ผ่านมือพอ
ผ่านมือ
อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งราคามันก็เลยพัง
ครับผม
เออหน้าสามวันแรกก็แปดพันห้าไม่เห็นไม่มีคนซื้อแต่นะวันนี้ต่ำกว่าหมื่นก็ไม่มีใครขายละ
โอ้โห ครับผม
ซึ่งก็ อันนี้ก็เกินคาดเหมือนกัน
เออ
เออเพราะถามว่าตอนพี่ได้มาพี่ก็แบบ
ขึ้นมาเลย
เออก็แปลกดีนะส่วนใหญ่ผมจะเก็บ high
ครับผม
เออพอพอเป็น Jordan One High คือ คือผมมองข้ามความ สวยของสีไปละ เออคือแค่ว่าเออมันก็ เราต้องมีแหละแค่นั้นเอง
สุดท้ายนี้อยากให้พี่เอ๋ยลองแนะนำน้องๆเพื่อนๆที่เขาอยากเริ่มต้นเก็บรองเท้าเหมือนพี่เอ๋ยบ้างพี่เอ๋ยช่วยแนะนำหน่อยครับ
ครับ ครับ หนึ่งผมว่าเราเอาที่เราชอบ
อ่า
เป็นหลัก
ครับ
อ่าผมยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติซื้อ Chicago Off-White มา
ครับ
อ่าแต่ว่าตัวเราไม่ได้ชอบสีดำแดงขาว
อือฮึ
ตัวเราไม่ได้ชอบใส่หุ้มข้อตัวเราชอบ สีขาวสีดำเรียบๆแต่เราซื้อเพราะว่าเออ คนเขามองว่าใส่แล้วดูเท่ ความชอบของเรา มันต้องมาจากเรา
ครับ
เออ มองกระจกแล้วมีความสุข ไม่ใช่ไปอิงว่าใครพูดว่าเราเป็นยังไงแล้วเราถึงมีความสุข เพราะฉะนั้นรองเท้าก็เช่นกัน จะใส่จอแดนจะใส่ Adidas จะใส่ Reebok จะใส่อะไรก็ตาม ขอแค่ว่าคุณใส่แล้วรู้สึกเออมันชอบ เออราคามันจะ มันจะถูกมันจะแพงคือจริงๆผมว่าอย่า อย่าไปแคร์มาก
อือฮึครับผม
อ่าถ้าคุณถ้าคุณไปแคร์คนที่แบบ เขาไม่ได้ซื้อให้คุณซะหน่อย ก็คุณแคร์เขาทำไมบอกไอ้ใส่สีนี้ไม่สวยใส่สีนู้นสีนี้สีนั้นถ้ากลัวว่าเออไปโพสต์โซเชียลแล้วจะ เดี๋ยวคนจะบูลลี่หรืออะไรก็ตามก็ จริงๆก็ไม่ต้องกลัวถ้าอยู่ถ้ามาโพสต์เล่นในกลุ่มผมคือถ้ามีคนบูลลี่นี่ผมฟัน ฟันทิ้งทันทีไม่ชอบเป็นการส่วนตัว
ครับผม
คือการบูลลี่คนดูถูกคนคือมันไม่ดีถ้าเพิ่งเริ่มก็หลักๆมันจะมี low กับ high ใช่ไหม
ครับพี่
ถ้าถามผมว่าใส่ได้ทุกวันก็ low
โล
อ่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ถอดรองเท้าบ่อยอ่ะอ่ะถ้าไม่ได้ถอดรองเท้าบ่อยซื้อ high ก็
ซื้อไฮ
ก็โอเคอะไรพวกนี้ผมว่าก็อย่างแรกคือดูดีๆ
อือฮึ
อ่าคือณปัจจุบันคือมิจฉาชีพมันเยอะ
ครับ
อ่าแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าให้ซื้อกับผมนะผมไม่ได้ขายรองเท้า <laughs> ซื้อกับใครก็ได้แต่ว่าเช็คเครดิตดีๆ
ครับ
เออขอบัตรประชาชนนู่นนั่น
อ่า
นัดรับได้ก็ดี
ใช่ระวังของปลอมนะพี่เนาะส่วนใหญ่
ระวังของปลอมด้วยให้คนดูเป็นช่วยก็ยิ่งดี
อ่า
เออหรือให้ชัวร์ที่สุดเลยก็เวลาเขามีจับฉลาก
ครับ
เราก็แค่เสียเวลาไป ลองลุ้นดู
อ่า
ถ้าไม่ได้ เราก็ขอซื้อต่อจากคนที่ได้เห็นกับตาว่าออกจากช็อปเนี่ยอันนี้จบ
ตรงนั้นเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปเช็คกับใคร
ครับผม
ครับประมาณนั้นจริงๆประมาณสามปีที่แล้ว จริงๆก็จะไม่ได้เห็นอะไรพวกนี้แล้วนะ
อืม
เพราะว่าผมแบบ หนึ่งผมเป็นคนขี้เบื่อ เออเป็นคนแบบขี้เบื่อคือสะสมมาหลายวงการละ
ครับผม
เออคือผมย้ายมาหลายวงการละเออคือพอมันไปสุดทาง เราก็เบื่อ พอมันสุดทางเราก็เบื่อส่วนใหญ่ลูปนี้มันจะอยู่แค่ประมาณปีครึ่งไม่เกินสองปี
โอ้อืม
ของ ทุกวงการที่ที่ไป
ครับ
อ่าแต่ว่าอันเนี้ยมันเคยมาถึงจุดที่ว่า สำหรับผมผมว่า สิ่งที่มีณตอนนี้กับณสองสามปีที่แล้วมันก็ประมาณนี้แหละ
อืม
เออซึ่งณณตอนนั้นในความรู้สึกผมผมมองว่า ผมอิ่มละ เออมันตันละ ย้ายดีไหมเหมือนทุกๆครั้งที่เคยย้ายแต่ส่วนใหญ่ทุกครั้งที่ย้ายคือ
อ่า
ก็ผมก็จะขายทิ้ง
ครับ
คือเราพอละเออก็แค่ว่าตอนนั้นคือแบบ อ่ะพอรองเท้าเราเยอะใช่ไหมเราก็ เอามาตัดเล่นทำอะไรเล่น เออแบบ แบบให้มันไม่เหมือนคนอื่น
อืม
อ่าก็เลยทำให้แบบเนี่ยที่บอกว่าตอนต้นว่าทำเพจ custom รองเท้า
ทำเพจ
อ่าชื่อชูพรีม
ชูพรีมเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะฮะ
อืม มีตัวอย่างนี่นี่เพิ่งทำเสร็จล่าสุด สองคู่
นี่
ยังไม่ได้ส่ง อ่ะคือตัว ตัวนี้
ครับผมตัวนี้ทำอะไรมาครับพี่
ตัวนี้คือ original จะเป็น อ่า Travis Scott
อ่า
Olive
ครับผม
อ่า swoosh มันจะเป็นสี เขียวขี้ม้า
ครับ
อ่าเขียวขี้ม้าแบบแบบพื้นเนี่ยครับเขียวขี้ม้า ซึ่งลูกค้าก็บอกว่าเออ เคยเห็นรูปหลุดจากต่างประเทศว่า Travis Scott เขาใส่ แบบนี้
อือฮึ
อ่า เหมือน Olive ที่ลงขายที่วางขายเลยแต่ว่า swoosh เป็นสีครีม
อ่ะครับผม
อ่าซึ่งไม่มีวางขาย ลูกค้าก็บอกว่าเอออยากใส่แบบ
ทำให้หน่อย
ที่เขาไม่ขายอ่ะ เขาก็ส่งรองเท้ามาแล้วก็ตัวนี้ที่ทำก็คือ เราก็ทำการเลาะ swoosh เดิมออกเอ่อ swoosh คือ
อืม
โลโก้ Nike ที่อยู่ข้างรองเท้าเนี่ยครับเขาเรียกว่า swoosh
ครับ
อ่าก็คือเลาะของเดิมออกแล้วก็เย็บเป็นหนัง
โอ้โห
เข้าไปใหม่ซึ่งเราก็ใช้เป็นหนังวัว
ครับ
เอ่อก็ข้างในข้างนอก ก็เย็บเหมือนกัน อันนี้คือคู่แรก
ครับ
อ่าก็คือ ปกติหลายๆรายการเวลามาสัมภาษณ์อ่ะ
ครับพี่
ไม่ค่อยได้เห็นรองเท้าที่เป็น custom
อ่า
เพราะว่าส่งกลับหมดแล้วอ่ะแต่อันเนี้ย
อุ๊ยนี่โชคดีเว้ย
อันเนี้ยคือ เรามาวันอาทิตย์
ครับ
ขนส่งตรงบ้านพี่มันไม่เปิด
โชคดี
เลยยังไม่ได้ส่ง
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นตัวที่เพิ่งออกเหมือนกันตัวนี้เป็น
ครับพี่
Nike Air Jordan วัน Low โอ จี
โอ จี
อี เอ็กซ์ Coconut
แล้วตัวนี้เอามาทำอะไรบ้างพี่
อ่ะซึ่ง ตัวนี้ original เลยตรง swoosh ตรงนี้ด้านในครับ มันจะเป็นสีดำซึ่งก็เลาะออก แล้วเราก็ เย็บตรงนี้เข้าไป
อือหือ
ก็คือเป็น เหมือนหนังกลับ
ครับพี่
สีครีม แล้วก็เป็นลิ้นแลบออกมาเป็นสีน้ำตาล เย็บลงไปแล้วค่อยมาเย็บ swoosh ด้านนอกที่เป็นสไตล์
อืม
Off-White อาจจะสังเกตว่าเฮ้ย มันคล้ายๆอะไร ก็
อ่า
คล้ายๆ Off-White
โอ้โห
อ่า ซึ่งก็ จริงๆ Off-White อ่ะมัน สำหรับ Jordan High อ่ะมันมีทั้งหมดสามสี
ครับพี่
อ่า ซึ่งจะเป็นสีแดง แล้วก็สีนี้คือสี โอ้โห ดูเก่ากังแบบ อันนี้คือลุยจัดเลย ดูพื้น
สวย
ใส่ลุย
อันเนี้ยใช้งานพี่
ลุยจะจัดเลยคุณเนี่ย เออแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี เอ็น อาร์ จี
เอ็น อาร์ จี
ใช่ สีขาว เป็นขาวครีม ซึ่งตัวนั้นคือไม่มี ถามว่าหา ปัจจุบันยังหาอยู่ไหม ก็ยังหาอยู่ แต่ก็ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ เพราะว่าเดิมทีคือ ผมไม่ได้ชอบรองเท้าโทนสีนั้น
ครับ
อยู่แล้วอะไรเงี้ย เออซึ่งเราก็มาจินตนาการว่าถ้าเราเอา เอ็น อาร์ จี มาแล้วเราลงตรงไหนแล้วมันจะสวย
เออ
ซึ่งมันไม่ match กับอะไรเลย
ใช่พี่
ก็เป็นน้ำเงินเป็นแดงอะไรอย่างเงี้ย
ซะส่วนใหญ่
อันนี้ก็เลยทำให้มันเป็นสไตล์แบบ เออคล้ายๆตัว Off-White ที่เป็น เอ็น อาร์ จี
ครับผม
ครับ
อ่า
ก็มันก็จะได้ความแบบไม่เหมือนใครแหละ เออซึ่งก็ มันก็เลยเป็นเหตุที่ยังไม่ได้ออกจากวงการ
ครับ
สะสมอันนี้ อ่า อย่างที่ผ่านๆมาป่านนี้ออกไปแล้ว <laughs> คือมันเบื่อมันตันแล้ว อันนี้มันก็เลยแบบ เออมันเริ่มจากเราทำเป็นงานอดิเรก
ครับ
อ่า คือจาก hobby สู่ job
อ่า
เอ่อซึ่งซึ่งมันก็
ได้เงินด้วย
เออ มันก็เหมือนเราก็แบ่งปันเขาก็ส่งรองเท้าให้ให้เราทำ
ครับ
เราก็แบบ เออ โอเค เขาไว้ใจให้ทำอะไรเงี้ย เราก็ทำให้ อย่างทำแบบเนี้ย สมมุติเราไป search ดู คือ คือผมมาเสพสื่อต่างประเทศ ก่อนที่จะเริ่ม custom รองเท้า แล้วก็ เฮ้ย เขา custom แบบนู้นแบบนี้ สวย direct ไปถามราคา โอ้โห ไม่ไหว บอกเลยว่าไม่
งาน custom นี่โหต้องแบบ
ไม่ไหว อย่างเนี้ย คู่แรกเลยที่ผมอยาก custom นะ คือแบบนี้
อืม
ก็คือเป็นหนังงูทั้งคู่ เอ่อ งูคืองูจริงๆ
หนังงูเนี่ย
เป็นหนังงูจริงๆซึ่ง
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ซึ่งเขาย้อมสีมาจากโรงงาน ตอนที่ผมซื้อมา มัน มันเป็นเหมือนลอกสีแบบ เอ้ย มันมาเป็นแผ่นๆอ่ะ
ครับพี่
เป็นแบบ เป็นงูที่ลอกมาเป็นแผ่นๆแล้ว แต่ว่าก็มีหลายสีให้เลือก อ่า ซึ่งตอนนั้นอ่ะ ผม search ดู อยากได้แบบนี้เลย สีแบบนี้เลย อันนี้คือเป็น colorway สีตำแหน่งเหมือนเป็น fragment อ่า ซึ่งก็ ถามราคาไป เขาตอบกลับมาว่า สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน ยู เอส ดอลลาร์
โอ้โห
ซึ่งแพงมากถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ แต่พอบอกราคามาคือ เรา
ไม่ไหว
เรารู้สึกว่าเราจ่ายไม่ไหว
ครับ
เออก็พูดตรงๆเลยเรารู้สึกว่าเราจ่ายไม่ไหว เราก็เลยเริ่มลองทำเอง
อ่า
อ่าพอทำเองออกมาก็แบบ เออมันก็โอเคอะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าแบบ พอทำแล้วเราก็ รู้สึกเออภูมิใจแบบ มันก็สวยดีแล้วตอน ตอนแรกก็ยังไม่ได้มีเพจ
ครับ
ที่เป็นชูพรีมก็โพสต์แบบเฟซส่วนตัวในกลุ่ม คนก็แบบเอออยากทำบ้างครับพี่นู่นนี่นั่นไปมาก็เลยเออรับทำเลยละกัน ก็เลยเป็น ที่มามีเพจชูพรีมแล้วก็ แล้วก็ยังมีผมที่ยังอยู่ในวงการรองเท้า จนวันนี้ <laughs> ไม่งั้นก็คงขายเลิกไปวงการอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่ามันอยู่กับผมมาน่าจะ โอ้ยนานแล้วอะน่าจะประมาณใกล้สิบปีแล้วอะ
โอ้
เออที่แบบอยู่ๆแบบบางคู่อะไรเงี้ย
ครับพี่
เอออนาคตคือ ขายก็ ก็คงต้องขายให้เฉพาะแบบ คนที่เอาไปสะสมอะ
อืมเห็น
เออ
background ด้านหลังผมเนี่ยเดี๋ยวไว้ insert ให้ดูโอ้อลังการมากอันนี้เขาเรียกว่างานงานอะไรนะพี่ด้านหลัง
มันเป็นพวกเอองานศิลปินงานอาร์ตอะครับ
งานศิลปินงาน art เนี่ยพี่
ใช่
อ่าโอเค มาอันนี้เป็นของเล็กๆน้อยๆจากรายการ
โอ้
Slam Review นะครับเป็นจิ๊กซอว์
ครับ ได้
อ่าของกัสเบลนะครับปีสองพันสามนะครับมอบให้พี่เอ๋ย
ครับ สองพันสามเลยเหรอ
ใช่สองพันสามครับก็ยี่สิบปีพอดีกล่องนี้
โห นี่ตอนต่อต้องค่อยๆใจเย็นๆละ
<laughs> ได้พี่
เดี๋ยวต้องหาที่วางก่อนต้องหาที่แขวนเดี๋ยวแขวนในบ้านดีกว่า
ครับ ยังไงผมขอขอบคุณพี่เอ๋ยมากๆนะครับเออที่ให้ผมมาได้มาพูดคุยกับพี่เอ๋ยอ่าแล้วก็ให้มาดูรองเท้าสวยๆนี่จริงๆผมแบบติดตามพี่เอ๋ยมานานมากติดตามเนี่ย
<laughs> ได้ครับ อืม เพราะว่า ครับ
ซื้ออันนี้คือเสื้อกลุ่มเลยนะเสื้อกลุ่มของพี่เอ๋ยนะตัวนี้เห็นแบบออกมาปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยทักเลยเอาตัวหนึ่ง
อันนี้เสื้อกลุ่ม <laughs>
เออแล้วก็ได้ติดตาม
ตัวนี้ออกมาน่าจะสักประมาณ สองปีกว่าแล้วมั้ง
ใช่
น่าจะถึงอ่ะ
ช่วงช่วงโควิดอะพี่
เออ
อ่า
แต่คุณภาพเสื้อดีนะสองปีกว่ายังใส่ได้อยู่เลยนะ
ดี ใส่นิ่มมาก
ขายของ
เอาเลยพี่เอ้ยอันนี้ผม
<laughs> ไม่ นี่คนในกลุ่มก็ทักหลายคนนะว่าพี่พี่ไม่ทำเสื้อกลุ่มคอลเลกชันใหม่นานแล้วนะ ก็บอกอ๋อยุ่งนะตอนนี้
ใช่
<laughs> เลยไม่ได้ไม่ได้ทำ
นี่ผมแบบใส่เองอะแบบใส่เองผมบอกเลยว่าเนื้อผ้าของพี่เอ๋ยดีมาก ครับผม
ครับ
ครั้งหน้าเราจะพาไปพูดคุยกับใครยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยฮะและเดี๋ยวนี้เราขอตัวลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เอ๋ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ